สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องเย็บผ้าป้ากล้วยนะคะ คลิปนี้ป้ากล้วยก็มีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เสื้อเสื้อตัวนี้นะ เสื้อเสื้อตัวนี้คือป้ากล้วยป้ากล้วยตัดให้ลูกค้านะ เอ่อตรงนี้มันเป็นแถบสีดำใช่ไหมลูกค้า เออ <laughs> เพื่อนๆ ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าป้ากล้วยอ่ะมีแต่กระดุมกระดุมที่เป็นสีดำเหมือนกันอย่างนี้ ถ้าป้ากล้วยใส่มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ป้ากล้วยเอากระดุมมาลองเรียงดูละ เออ มัน มัน มันกลมกลืนกันไปหมด ป้ากล้วยก็อยากจะได้ที่มันเป็นลายของตัวมันเองเนี่ย กระดุมอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าป้ากล้วยไปทำกระดุมปั๊ม เอ่อ ก็คือว่ามันก็เสียเวลาป้ากล้วยนะ เดินทาง เอ่อ ต้อง ต้องเข้าตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ย ป้ากล้วยก็เลย อ่า ดูคลิปต่างๆนะเพื่อนๆ เอ่อ ที่เขาทำกระดุมห่อกันนะ ป้ากล้วยก็เลย อ่า ลองทำดูบ้าง ก็สำเร็จมาได้สามเม็ดแล้ว ป้ากล้วยก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆบ้างนะเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆบางคนแบบไปลำบากอย่างป้ากล้วยอย่างเงี้ย อ่า ก็พอเป็นไอเดียทำกันได้ อะไรอย่างนี้นะคะ ง่ายๆ คือเราอยากได้ลาย ลายที่มันเข้ากันกับผ้าของเรา อ่า ป้ากล้วยเห็นเขาทำกันอย่างนี้ อ่า เอาตัวที่กระดุมที่เราจะใช้วางลงไป แล้วก็กะความกว้างโดย อ่า รอบกระดุมออกมาประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งเซนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัด อันนี้ป้ากล้วยก็ดูมาจากใน YouTube เหมือนกันนะคะ ก็มีประโยชน์ค่ะ เราก็เอามาทำเองได้จากนั้นนะเพื่อนๆ แล้วก็ร้อยด้ายใส่เข็ม ร้อยด้ายใส่เข็มเป็นสองเส้นนะเพื่อนๆ สองเส้น เขาก็ใช้เข็มแทง ห่างจากริม ห่างจากริมเข้ามานิดนึง ทำไปโดยรอบเลยค่ะ คือเขาเอาไว้รูด ป้ากล้วยก็ไม่เคยทำนะคะ ตัวนี้เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็เห็นว่ามีประโยชน์ดี ก็อยากจะแชร์กับเพื่อนๆบ้าง อ่า พอ มาชนกันกับอันที่เริ่มต้นแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ดึงด้าย ให้มันห่อเข้ามาหน่อยนึง แล้วเราก็เอากระดุม ที่เรามีเนี่ยค่ะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปตรงกลางนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ดึง ดึงด้ายที่เรา เอ่อ เนาๆเอาไว้เนี่ย ดึงมันก็จะห่อมาอย่างนี้นะ มันก็จะออกมาเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกกระดุม แล้วเราก็พัน ตรงก้นมันค่ะ ปิด เนาปิด เอ่อ กลับไปกลับมานะคะ เนี่ยเพื่อนๆ ทำออกมาแล้วก็เวลาเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็เอาไปใช้ติดกระดุม กับตัวเสื้อของเราได้เลยนะเพื่อนๆ อย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้คือ เห็นไหม ก็ ออกมาได้อย่างนี้ค่ะ อันนี้ป้ากล้วยใช้ที่ห้าเม็ดค่ะ อันนี้ก็คือว่า ป้ากล้วยก็มาแชร์เพื่อนๆนะคะว่าเราแก้ปัญหาเราอยากได้กระดุมลายไหนแล้วก็ เอาเศษผ้าที่เรามี มาทำมาปรับปรุงมาใช้ของเราได้นะเพื่อนๆ อ่าค่ะ หรือว่าบางทีเราไม่มีกระดุมอย่างนี้นะป้ากล้วยเห็นเขาใช้ เอาสำลีอะมาลองตรงก้นก่อน แล้วก็ใช้พวกกระดุมแบนๆ กระดุมเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ กระดุมเสื้อเชิ้ต อะไรพวกเนี้ย เอาแต่เห็นเขาใช้สำลีรองข้างล่างก่อนเพื่อให้มัน นูนนิดนึงค่ะ ก็เอานี้ใส่ลงไปแล้วก็ทำวิธีเดียวกันกับตะกี้นี้เลยนะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้ากล้วยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ